ยาที่กำจัดหญ้านะคะ ได้ทั้งคุมและฆ่าในไร่อ้อยข้าวโพดสับปะรดส้มอ่าแล้วก็ขิงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูยาที่กำจัดหญ้านะคะ ได้ทั้งคุมและฆ่าใช้ตัวไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวยาที่ว่านี้นะคะ ก็จะเป็นตัวยาไดยูรอนค่ะ ตัวยาไดยูรอนนะคะ จะเป็นยาคุมวัชพืชนะคะ แต่ว่าก็ฆ่าวัชพืชได้เหมือนกัน แต่ว่าตัววัชพืชเนี่ยก็คือต้องเป็นต้นอ่อนนะ ขึ้นใบได้สัก สองถึงสาม ใบนะคะสำหรับต้นหญ้านะกำจัดได้ทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้างนะคะ หญ้าปากควาย หญ้าตีนนกตีนกานะคะ ก็คือจะลงหมดเลยนะ แต่ย้ำอีกทีว่าใช้คุมหญ้านะ แล้วก็เป็นหญ้าอ่อนนะ ถึงจะลงนะคะอ่าแล้วก็สำหรับสวนไหนที่ใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นไร่อ้อย ไร่สับปะรดอ่ามันสำปะหลัง ส้ม ขิงนะคะ และสำหรับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวไดยูรอนนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีนาข้าวอยู่ข้างๆแปลงของเรานะคะ เราสามารถที่จะฉีดพ่นไดยูรอน แล้วตัวละอองยาไดยูรอนนะคะอ่ามันลอยตามลมอะค่ะ แล้วก็ไปโดนนาข้าว นาข้าวก็จะไม่เสียหายนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าเราใช้ตัวอะมีทรีนนะคะ ตัวอะมีทรีนเนี่ยถ้าเกิดละอองไปโดนข้าว ข้าวคือจะไปเลยนะคะเพื่อนๆมันจะส่งผลกระทบต่อต้นข้าวนะคะ ก็อาจจะทำให้ทะเลาะกับแปลงข้างๆได้นะ ส่วนการทำงานของตัวไดยูรอนนะคะ ตัวสารไดยูรอน อะมีทรีน อะทาซีนนะคะ สามตัวนี้เนี่ยการทำงานก็คือจะเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือการไปยับยั้งการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองค่ะอ่าพอพืชเนี่ยสังเคราะห์แสงไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็จะเจริญเติบโตไม่ได้ แล้วก็ทำให้ต้นพืชอะค่ะ เริ่มแห้งตายไปนั่นเองนะคะอ่าอันนี้คือวิธีการทำงานของตัวไดยูรอนค่ะสำหรับอัตราการใช้นะคะ ก็จะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็เกิดจะให้ประสิทธิภาพดีที่สุดเลยนะคะ ก็จะต้องพ่นตอนที่ดินมีความชื้นค่ะ ตัวความชื้นนะคะ น้ำเนี่ยก็จะนำพาตัวยานะคะ ดูดซึมเข้าสู่รากและกระจายไปทั้งต้นค่ะอ่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวยาไดยูรอนยังไงก็ฝากด้วยใครสนใจคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยที่เพจร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์ใน Facebook นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ